สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันวันเสาร์ที่25ตุลาคม2568นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่อง3ศึกจ้าวมวยไทยมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าศึกจ้าวมวยไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่ 25 ตุลาคม 2568 นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือเดโชชัยราชานนท์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชัยมงคลสบุญมีฤทธิ์พิกัด 113 ปอนด์คู่ที่2นะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือยอดมณีสนจักรคาเฟ่ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเลียงผาดาวเด่นมวยไทยพิกัด 104 ปอนด์ต่อ 105 ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่3เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือศิลาเงินลานาวอเตอร์ไซค์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับโอเล่สิงห์นครแว่นพิกัด 131 ปอนด์นะครับและคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเพชรช่อฟ้าอีเกิลมวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยกมงคลสิงห์นครแว่นพิกัด 118 ปอนด์คู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับเราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันวันเสาร์ที่ 25 ตุลาคม 2568 นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเดโชชัยราชานนท์นะครับหรือว่าเด่นลำปาวปอขนส่งยิมนะครับหรือว่าสอสถิระนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชัยมงคลสอบุญมีฤทธิ์นะครับหรือว่ามงคลชัยสอบุญมีฤทธิ์หรือว่าเกียรติชัยวัฒน์พิกัด 113 ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเดโชชัยก็เป็นนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอายุ 18 ปีนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ราชานนท์นะครับมีคุณวิชัยราชานนท์นะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนยกพยัคฆ์ต่อย้ำส่วนที่เวทีราชดำเนินชก109 ปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนยกเพชรชออัจฉรบุญที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก 111.5 ปอนด์นะครับวันนั้นเดโชชัยมาเข้าเวรแทนทางด้านประตักทองคำด้วยนะครับการเตรียมตัวเป็นรองครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก113 ปอนด์เมื่อวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชัยมงคลเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษอายุ 17 ปีเป็นมวยขวาครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดแรงคว้าขอปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบูดุดันกระแลกกระสวนนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ส.บุญมีฤทธิ์นะครับมีเสียดอนสุราชนะครับอุดรนินอุบลนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนน4พลังสอสละชีพที่เวทีราชดำเนินชก111 ปอนด์นะครับหลังจากนั้นก็แพ้นอกยกที่4นะครับเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศที่เวทีมวยกองทัพอากาศชก112 ปอนด์ล่าสุดนะครับแจ้งเกิดชนะคะแนนยอดขุนทัพ JNP พัทลุงที่เวทีราชดำเนินชก112 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมา 3 ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแพ้2ไฟแล้วก็ชนะ1ไฟครับเทียบกันที่ 3 ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับ ส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 170 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงประมาณ 163 เซนติเมตรนะครับก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะดูลอยๆกว่าชกมวยมาทั้งสิ้นทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณ 50-60 ไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ชกมาประมาณ 70 ไฟนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 53-54 กิโลกรัมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ 54-55 กิโลกรัมนะครับคู่นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ก็จะดูดีกว่าในเรื่องของฝีมือมวยนะครับรวมไปถึงฟอร์มการชกดูสวยกว่านะครับแต่ว่าจะเป็นรองในเรื่องหน้าเสือบรรยากาศนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ถือว่าเป็นมวยเข่าในเหนียวนะครับหน้าเสือบรรยากาศดีนะครับน่าจะมีทีมงานในหัวดอนสุราษฎร์นะครับมากำกับหน้าเสือบรรยากาศค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าวงนอกอาวุธดูเป็นรองดูช้ากว่าครับวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเดโชชัยราชานนท์นะครับผมดูฝีมือมวยดูดีกว่าวงนอกอาวุธดูรวดเร็วกว่านะครับและฟอร์มก็ดูสวยกว่าด้วยวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านชัยมงคลส.บุญมีฤทธิ์นะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเดโชชัยราชานนท์ครับ มาถึงคู่ที่2นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือยอดมณีสวนจากคาเฟ่หรือว่าสันติราชอเมืองกันตรังนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเลียงผาดาวเด่นมวยไทยนะครับหรือว่าลาเล่จักรยานมวยไทยพิกัด104ปอนด์ต่อ105ปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อย104ปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินต่อย105ปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน1ปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับฝ่ายแดงยอดมณีนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสตูลนะครับอายุ30ปีเป็นมวยขวาเข้าเปิดเกมสัดแข้งต่อยหมัดขวาคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งเก๋ากระดูกดีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สวนจากคาเฟ่นะครับมีจากโก้ VIP ดาบตำรวจนิติกรพลิผลนะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแล3ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนลาวสตาร์เกียรติธงยศที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก105ปอนด์นะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์105ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแพ้ลาวสตาร์ก็ไม่ได้แชมป์นะครับหลังจากนั้นนะครับชนะนอกยกที่3นะครับเพชรโกยศแบงค์ยูโรที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก105ปอนด์นะครับล่าสุดก็ชนะคะแนน VIP สิทธิ์จ่าต้นที่ศึกจิตเมืองนนท์ชก106ปอนด์เมื่อวันที่30สิงหาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้1แล้วก็ชนะ2ไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินเลียงผาเป็นนายโชคจากนครศรีธรรมราชอายุ 25 ปีเป็นมวยขวาครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงขวาคอปั้มตีแข็งแกร่งกระดูกดีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ดาวเด่นมวยไทยที่เกาะสมุยนะครับมีทางด้านดาวเด่นเกียรติรัฐพลเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้นอกยกที่4โจโฉบูมเด็กเซนที่ตะวันนาบางกะปิชก104ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะนอกยกที่2นะครับเคนแจ็คสันมวยไทยที่ตะวันนาบางกะปิชก104ปอนด์นะครับล่าสุดก็ชนะนอกยกที่3นะครับโจโฉบูมเด็กเซียนที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก103ปอนด์วันนั้นโจโฉมาเข้าเวรแทนทางด้านเพชรน้องบีการเตรียมตัวดูเป็นรองนะครับเมื่อวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแพ้1แล้วก็ชนะ2ไฟเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับส่วนสูงนะครับทั้งคู่สูงประมาณคนละ 165 เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทั้งคู่ก็ชกมาประมาณคนละเป็นร้อยไฟน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 51-52 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 50 กิโลกรัมนะครับคู่นี้นะครับกระดูกมวยดีเวทใหญ่เวทเต็มนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับแต่ว่าต้องแบกน้ำหนัก 1 ปอนด์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่หนุ่มสดร่างกายดีได้เปรียบน้ำหนัก 1 ปอนด์นะครับแต่เวทดูเล็กกว่าครับวันนี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดมณีสนจากคาเฟ่นะครับดูกระดูกมวยดูได้เปรียบนะครับกระดูกมวยน่าจะช่วยได้นะครับและเวทดูใหญ่กว่าด้วยวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่างเลียงผาดาวเด่นมวยไทยนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่2นะครับรองคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดมณีสนจากคาเฟ่ครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือศิลาเงินลานาวอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่าบางกอกมวยไทยหรือว่าชอชนะชัยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับโอเล่สิงห์นครแว่นนะครับหรือว่ารักไกเดชาหรือว่าอึ่งอุบลนะครับพิกัด 131 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับศิลาเงินเป็นนายโชคจากจังหวัดพัทลุงอายุ 23 ปีเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสูงยาวสัดแข้งต่อยหมัดขวางหน้าแทงหมัดศอกรุนแรงนะครับบูดุดันนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ลานาวอเตอร์ไซค์นะครับที่พัทลุงมีมากัสเบนไฟแรงนะครับเป็นผู้จัดการ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนซันโวทีเด็ด99ที่ทีมมวยสยามอ้อมน้อยชก133 ปอนด์นะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับจึงต้องชกน้ำหนักปล่อยๆหลังจากนั้นก็แพ้น็อกยกที่3นะครับสตังทองช5พยัคฆ์ที่เวทีราชดำเนินชก131 ปอนด์นะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนสิริโชคสสมหมายที่เวทีราชดำเนินชก130 ปอนด์เมื่อวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทราไฟแดงนะครับชนะ1แล้วก็สะดุดแพ้2ไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับโอเล่เป็นนายโชคจากอุบลราชธานีอายุ 17 ปีเป็นมวยขวาเปิดเกมนะครับขวาคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบูดุดันนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่อึ่งอุบลนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับมีทางด้านเสียอึ่งอุบลนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนเก่งกล้าท็อปแฟรี่ยิมที่เวทีรังสิตชก132 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเก่งกล้าท็อปแฟรี่ยิมที่เวทีราชดำเนินชก135 ปอนด์นะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนวูคองสอเปรมบุตรที่เวทีราชดำเนินนะครับชก133 ปอนด์เมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้2ไฟแล้วก็ชนะ1ไฟครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 170 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงประมาณ 172 เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกมาเป็นร้อยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาประมาณ 80 ไฟน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 64-65 กิโลกรัมส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 66 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ดูจะหนักกว่านะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ชก133 ปอนด์เลยนะครับส่วนฝ่ายแดงล่าสุดชกไว้เพียง131 ปอนด์เท่านั้นเองนะครับก็ดูว่าน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะหนักกว่าแต่ว่าวันนี้ชก131 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะปล่อยขึ้นไปประมาณ1ปอนด์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ต้องบีบลงมานะครับผมดูว่าน้ำหนักนี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินต้องบีบลงมานะครับและต่างศึกต่างสายด้วยนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ก็จะเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นบรรยากาศก็น่าจะดูได้เปรียบส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่มาเยือนนะครับเพราะว่าเดิมทีจะชกอยู่สายศึกเพชรยินดีมาเยือนนะครับและส่วนใหญ่จะชกกลางคืนไม่คุ้นเคยกับการชกกลางวันนะครับวันนี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซค์นะครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นบรรยากาศดูได้เปรียบดูดีกว่านะครับและน้ำหนักก็เป็นธรรมชาติมากกว่าด้วยคุ้นเคยกับการชกกลางวันมากกว่าวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนผู้มาเยือนอย่างโอเล่สิงห์นครแว่นนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่3นะครับคู่เอกนำรายการของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซค์ครับมาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือเพชรช่อฟ้าอีเกิลมวยไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหยกมงคลสิงห์นครแว่นนะครับหรือว่าหยกมงคลเกียรติทรงฤทธิ์นะครับหรือว่าอึ่งอุบลนะครับพิกัด118 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรช่อฟ้านี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดตรังนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่อีเกิลมวยไทยที่ภูเก็ตนะครับมีคุณวันใหม่ศักดิ์สำริดนะครับเป็นคนดูแลนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับเป็นมวยเก่งจากเวทีภูธรนะครับช่วงหลังก็จะไปเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรนะครับแต่ว่าเคยมาชกที่เวทีเมืองกรุงที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับเมื่อช่วงปลายปี 67นะครับแล้วก็ต้นปี 68 ที่ผ่านมานะครับถือว่าเคยมาเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงแล้วนะครับแต่ว่าช่วงหลังจะไปชกเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรนะครับก็ถือว่าเก่งจากเวทีภูธรนะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับชกที่จังหวัดกระบี่นะครับเอาชนะนอกยกที่3นะครับยกมณีสวนจากคาเฟ่ที่จังหวัดกระบี่ชก53 กิโลกรัมนะครับเมื่อวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยกมงคลเป็นนักชกจากอุบลราชธานีอายุ 16 ปีนะครับเป็นมวยขวาเปิดเกมสัดแข้งแรงขวางหน้าแทงแรงนะครับศอกอันตรายนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่อึ่งอุบลที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็มีเสี่ยอึ่งอุบลนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนลานก้าเกียรติชัยยุทธที่ราชดำเนินชก114 ปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้นอกยกที่4นะครับลานก้าเกียรติชัยยุทธที่ราชดำเนินชก114 ปอนด์นะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนศิวราชวรินทิดานะครับที่ราชดำเนินชก114 ปอนด์เมื่อวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่เก่งจากเวทีภูธรนะครับเพราะว่าช่วงหลังจะไปเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ช่วงหลังก็จะเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงตลอดร่างกายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูดีกว่านิดหน่อยนะครับแต่ถ้าพูดถึงกระดูกการผ่านมวยนะครับผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนี่ดูไม่เสียเปรียบเลยนะครับถึงแม้ว่าจะห่างหายจากเวทีเมืองกรุงไปประมาณ 7-8 เดือนนะครับไปเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรนะครับแต่ว่ากระดูกการผ่านมวยไม่เป็นรองเลยนะครับเพราะว่าล่าสุดนี้ก็สามารถเอาชนะนอกทางด้านยกมณีส่วนจากคาเฟ่มาได้นะครับผมดูว่ากระดูกการผ่านมวยทางด้านฝ่ายแดงดูว่าไม่เป็นรองนะครับวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรช่อฟ้าอีเกิลมวยไทยวันนี้น่าจะบทเปลี่ยนเอาชนะยกมงคลสิงห์นครแว่นนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับ คู่ที่4หลังคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรช่อฟ้าอีเกิลมวยไทยครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงเดโชชัยราชานนท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชัยมงคลสบุญมีฤทธิ์นะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเดโชชัยราชานนท์ผมดูฝีมือมวยดูดีกว่านะครับวงนอกอาวุธรวดเร็วกว่าครับและฟอร์มก็ดูสวยกว่าด้วยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเดโชชัยราชานนท์คู่ที่2นะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงยอดมณีสนจากคาเฟ่ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเลียงผาดาวเด่นมวยไทยคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดมณีสนจากคาเฟ่ผมดูกระดูกมวยดูได้เปรียบเวทปะทะดูใหญ่กว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดมณีสวนจากคาเฟ่ครับคู่ที่3นะครับคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับโอเล่สิงห์นครแว่นคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซด์เจ้าบ้านเจ้าถิ่นบรรยากาศดูได้เปรียบดูดีกว่านะครับน้ำหนักเป็นธรรมชาติมากกว่าด้วยนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซด์ส่วนคู่ที่4หลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงเพชรช่อฟ้าอีเกิลมวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหยกมงคลสิงห์นครแว่นคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรช่อฟ้าอีเกิลมวยไทยร่างกายอาจจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่าช่วงหลังไปเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรแต่ผมดูว่ากระดูกการผ่านมวยดูไม่เป็นรองเลยครับผู้ที่ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรช่อฟ้าอีเกิลมวยไทยครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ